นับจากก้าวแรกของชีวิต ที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ จนกระทั่งก้าวมาถึงจุด ที่เรากำลังเป็นอยู่ในขณะนี้ หากเราย้อนความทรงจำ ถอยหลังกลับไป ก็จะมีทั้งสิ่งที่ดี และสิ่งที่ไม่ดี ที่เราทำผ่านมา ถ้าเป็นสิ่งที่ดี ก็ทำให้จิตใจเบิกบานสดชื่น และบางทีก็รู้สึกหงุดหงิด กับการกระทำที่ไม่ดีของตัวเราเอง ดังนั้น ถ้าพิจารณาดูอย่างรอบคอบแล้ว หากพบว่า สิ่งใดเป็นบาปอกุศล ก็ให้ตัดทิ้งไป คงไว้แต่ความดี นับตั้งแต่ก้าวนี้เป็นต้นไป เราจะสร้างแต่ความดี เพื่อพบสุขในบั้นปลาย ดีกว่าตามรอยกิเลส แล้วเสวยทุกข์ในวันข้างหน้า ขอให้เราอดทน ก้าวเดินไป บนเส้นทางแห่งความดี พร้อมกับการหมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกาย สักวันหนึ่ง เราก็จะก้าวถึงบันไดขั้นสูงสุด ได้บรรลุถึงฝั่งแห่งพระนิพพาน อันเป็นเอกันตบรมสุข มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในปัจจุปัฏฐาน สัญญกะเถราประธานว่า ผู้ใด พึงบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นนายกของโลก ยังดำรงพระชนอยู่ก็ดี พึงบูชาพระธาตุ แม้ประมาณเท่าเมล็ดผักกาด ของพระพุทธเจ้า แม้นิพพานแล้วก็ดี เมื่อจิตเลื่อมใสของผู้นั้นเสมอกัน บุญก็มีผลมากเสมอกัน การบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเป็นการบูชาอันสูงสุด เพราะพระองค์เป็นสุดยอด ของบรรดาผู้ควรบูชาทั้งหมด เหมือนเขาพระสุเมรุ เป็นประมุขของบรรพตทั้งหลาย ดวงสุริยา เป็นเลิศกว่าหมู่ดาราทั้งปวง มหาสมุทร กว้างใหญ่กว่าสายธารทั้งหลาย ส่วนพระบรมศาสดาก็เป็นเลิศ กว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในโลกทั้งปวง พระองค์ทรงเป็นเลิศ กว่าบรรดาผู้มีความบริสุทธิ์ ทรงมีพระปัญญาเลิศ กว่าบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลาย อานิสงส์แห่งการบูชาพระพุทธองค์ จึงยิ่งใหญ่ไพศาล จะนับจะประมาณมิได้ ซึ่งที่ผ่านมา หลวงพ่อได้นำตัวอย่าง เกี่ยวกับการทำบุญที่เนื่องด้วยพระพุทธเจ้า และการกระทำที่เป็นพุทธบูชา มาเล่าให้พวกเราฟังหลายเรื่องแล้ว ก็เพื่อเป็นกำลังใจ ในการสั่งสมบุญบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ยังมีชาวโลกอีกเป็นจำนวนมาก ที่ยังไม่ได้เข้ามาศึกษาพุทธประวัติ ไม่ได้ศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์ เมื่อไม่ได้ศึกษาก็ยังไม่เลื่อมใส พอได้ยินได้ฟัง เกี่ยวกับพุทธานุภาพ จึงเกิดความสงสัย เหมือนดังเช่นพญามิลินที่ท่านสงสัย เกี่ยวกับอานิสงส์แห่งบุญ ที่เกิดจากการบูชาพระพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสถามพระนาคเสนเถระว่า ข้าแต่พระนาคเสน พวกเดรัจฉีกล่าวว่า ถ้าพระพุทธเจ้า ยังทรงยินดีต่อการบูชาอยู่ ก็ยังไม่ชื่อว่าปรินิพพาน ยังเกี่ยวข้องอยู่กับโลก ยังติดอยู่ในโลก ยังสาธารณะอยู่กับโลก การบูชาพระเจ้าก็ไม่เป็นหมัน ยังมีผลอยู่ ถ้าพระเจ้าปรินิพพานแล้ว ไม่เกี่ยวข้องกับโลกแล้ว หลุดพ้นไปจากภพทั้งปวงแล้ว การบูชาพระเจ้าก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะผู้ปรินิพพานแล้ว ย่อมไม่ยินดีต่อสิ่งใด การบูชาพระพุทธเจ้า ผู้ไม่รู้จักยินดีก็เป็นหมัน ไม่มีผลอันใด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ปัญหานี้มีเงื่อนงำ มิใช่วิสัยของผู้มีความคิด สติปัญญาน้อยเลย เป็นวิสัยของผู้มีความคิด สติปัญญามาก ขอให้พระคุณเจ้าจงทำลายความสงสัย และทำปัญหานี้ให้กระจ่างได้เถิด พระนาคเสนเถระเจ้า จึงตอบว่า ขอถวายพระพร พระตถาคตเจ้า ปรินิพพานแล้วจริง พระตถาคตเจ้า เมื่อยังไม่ดับขันธปรินิพพาน ก็ไม่ทรงยินดีต่อการ สักการะบูชา เพราะว่าได้ทรงสละความยินดีได้แล้ว ที่ภายใต้ควงไม้ศรีมหาโพธิ์ ไม่ต้องกล่าวถึงพระพุทธเจ้า ผู้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ข้อนี้ สมกับที่พระสารีบุตร ผู้เป็นพระธรรมเสนาบดีได้กล่าวไว้ว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้อันเทพยดา และมนุษย์ทั้งหลาย สักการะบูชาแล้ว ย่อมไม่ทรงยินดี ต่อการสักการะบูชาเลย อันนี้เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอถวายพระพร พญามิลินตรัสแย้งว่า ธรรมดาบุตรก็ย่อมสรรเสริญบิดา บิดาก็ย่อมสรรเสริญบุตร ข้อนี้ไม่เป็นเหตุ ให้ข่มขีถ้อยคำของผู้อื่นได้ ข้อนี้ยังเชื่อถือไม่ได้ ขอพระคุณเจ้า ได้วิสัชนาให้แจ่มแจ้งกว่านี้ได้เถิด พระเถระเจ้าตอบว่า ขอถวายพระพร พระตถาคตเจ้า ได้ทรงดับขันธปรินิพพานแล้วก็จริง พระตถาคตเจ้าย่อมไม่ทรงยินดีการบูชา แต่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย กระทำพระอธิธาตของพระเจ้า ผู้ไม่รู้จักทรงยินดี ผู้ปรินิพพานแล้ว ให้เป็นอารมณ์ และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ย่อมได้สมบัติสามหลักการ เหมือนกองไฟใหญ่ที่จะยังลุกโพลงอยู่ ก็ไม่ยินดีต่อเชื้อ คือหญ้าและไม้ ไม่ต้องพูดถึงเมื่อไฟดับไปแล้ว เพราะไฟไม่มีเจตนาจะยินดีอย่างไร ไฟดับไปแล้วโลกก็ยังไม่สูญจากไฟ เพราะว่ายังมีไม้เป็นวัตถุ ที่จะก่อให้เกิดไฟขึ้นได้ ผู้ที่ต้องการไฟก็เอาไม้มาสีกัน แล้วก็ทำให้เกิดไฟขึ้นใหม่ได้ ขอถวายพระพร ถ้อยคำของพวกเดรัจฉีที่ว่าการบูชาพระพุทธเจ้า ผู้ไม่รู้จักยินดีเป็นหมัน ไม่มีผลนั้น จึงผิดไป เพราะว่าพระพุทธเจ้าย่อมรุ่งเรืองอยู่ในหมื่นโลกธาตุ โดยพระพุทธรัศมี เหมือนกับกองไฟใหญ่ที่มีคุณฉะนั้น ขอถวายพร ไฟที่ดับแล้วย่อมไม่ยินดีต่อเชื้อ คือหญ้าและไม้ฉันใด พระเจ้าก็ไปทรงยินดีต่อเครื่องสักการะบูชาฉันนั้น เมื่อไฟดับแล้ว มนุษย์เอาไม้มาสีไฟให้เกิดขึ้นได้อีกฉันใด เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลาย นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แม้ปรินิพพานแล้ว ผู้ไม่รู้จักยินดี และปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ก็ได้สมบัติสามประการคือ มนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและก็นิพพานสมบัติฉะนั้น มหาบพิตรการสักการะบูชาพระพุทธเจ้า ผู้ปรินิพพานแล้ว ผู้ไม่ทรงยินดีต่อสิ่งใด จึงไม่เป็นหมัน แต่มีผลมาก มนุษย์ทั้งหลายไม่ได้ยินดีให้โรคเกิดขึ้นในร่างกายของตน แต่ที่เกิดขึ้นก็เพราะบาปอกุศลที่ตนทำไว้ในปางก่อน เพราะฉะนั้น กุศลกรรมและอกุศลกรรม ที่เขาทำไว้ในชาติก่อนก็ดี ในชาตินี้ก็ดีก็ต้องไม่เป็นหมัน ยังมีผลอยู่เหมือนกัน นี่ก็ชี้ให้เห็นว่าการบูชาพระพุทธเจ้า ผู้ดับขันธปรินิพพานแล้วก็ไม่เป็นหมัน ยิ่งมีผลมาก นันทกายักษ์ มีจิตประทุษร้ายต่อพระสารีบุตรเถระเจ้า แล้วถูกแผ่นดินสูบ พระเถระก็ไม่ได้ยินดีให้นันทกายักษ์ ถูกแผ่นดินสูบเลย เพราะท่านได้ตัดมูลเหตุ ที่ก่อให้เกิดความยินดียินร้ายเสร็จแล้ว ถึงจะมีผู้ทำลายชีวิตของท่าน ท่านก็ไม่โกรธ แต่ที่นันทกายักษ์ถูกแผ่นดินสูบ ก็เพราะ อกุศลกรรมของเขาแรงกล้ามาก เพราะฉะนั้น การบูชาพระพุทธเจ้า ผู้ไม่รู้จักทรงยินดี ก็ไม่เป็นหมัน ยังมีอานิสงส์อยู่เพราะกุศลกรรม ก็เป็นของแรงกล้าเช่นกัน เหมือนในสมัยของพระอัตถทัสสีพุทธเจ้า มียักษ์ตนหนึ่ง เป็นยักษ์ชั้นต่ำ แต่มีจิตใจสูงส่ง เพราะมีจิตเลื่อมใสในพระพุทธเจ้า อยากเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ก็ไม่มีโอกาสสักที เพราะมีเทวดาและยักษ์ที่มีศักย์ใหญ่อยู่มากมาย แต่ก็ยังปรารถนาที่จะฟังธรรม ยักษ์ตนนี้ จึงได้แต่รอโอกาส ที่จะเข้าไปกราบถวายบังคม แต่เมื่อรอไปหลายหมื่นปี พระบรมศาสดาก็เสด็จ ดับขันธปรินิพพานเสียแล้ว ยักษ์ตนนี้ก็เสียใจว่า ตัวเองน่ะบุญน้อย ไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ แม้เพียงสักครั้งเดียว พระอัครสาวก ชื่อว่าสาคระ เห็นยักษ์ตนนั้นกำลังเศร้าโศก จึงได้ปลอบโยน และเทศให้ฟังว่า ผู้ใด พึงบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นนายกของโลก ยังดำรงพระชนอยู่ก็ดี พึงบูชาพระธาตุ แม้ประมาณเท่าเมล็ดผักกาดของพระพุทธเจ้า แม้นิพพานแล้วก็ดี เมื่อจิตอันเลื่อมใสของผู้นั้นเสมอกัน บุญก็มีผลมากเสมอกัน เพราะฉะนั้น ท่านจงบูชาพระสถูปเจดีย์ ของพระชินเจ้าเถิด ยักษ์ได้ฟังแล้ว ก็เกิดแรงบันดาลใจ ได้แวะเวียนไปกราบไหว้พระเจดีย์ แล้วทำจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า เจริญพุทธานุสติ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ทั้งวันและคืน ทำอยู่อย่างนั้นตลอดห้าปี พอละจากอัตภาพนั้นแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เป็นเวลายาวนาน ในกัปที่เจ็ดร้อยแต่ภัทรกัปนี้ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีพระนามเดียวกันถึงสี่ครั้งว่า ภูริปัญญา สมบูรณ์ด้วยแก้วเจ็ดประการ และตั้งแต่นั้น ก็ไม่เคยไปเกิดเป็นยักษ์อีกเลย ได้เวียนวนอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียว นี่ก็เป็นอานิสงส์ที่เกิดจากการบูชาพระพุทธเจ้า แม้จะดับขันธปรินิพพานไปแล้ว อานิสงส์แห่งความเลื่อมใสนั้น ไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยนะจ๊ะ ผลนั้น ยังส่งต่อมาถึงภพชาติสุดท้าย ทำให้ท่านได้ออกบวช และบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในที่สุด เพราะฉะนั้น ให้ลูกๆทุกคน หมั่นทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า และหาโอกาสไปนมัสการพระเจดีย์ หรือพระสถูปต่างๆ ที่เนื่องด้วยพระพุทธเจ้า หรือสะดวกจะมานมัสการ มหาธรรมกายเจดีย์ ที่เราได้ช่วยกันสถาปนาขึ้นมา อานิสงส์นี้ ก็จะทำให้เราได้เข้าถึง พระรัตนตรัยภายใน ได้เร็วพลันกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ